Ten thousand years, and you're not extinct. I push you out, now with my instinct. This is the same just to judge me for my dress. But I do this to, to consider me as your possession. Ten thousand years, stay.
สวัสดีครับ AppDisqus Hangout นะครับ
สวัสดีครับ Hangout เรามาอีกแล้ว
ใช่ครับที่เดิมเลย
นะฮะ ที่เดิมนะยังไม่ลุกเลย ก็ต่อเนื่องกันกับ
ครับผม
ตัวนี้ฮะ เรือธงนะครับ
อ่า G2
เป็นตัวที่เรา พยายามผลักดันมาโดยตลอด
นี่ดูนี่ดูนี่
อะไร
มองไม่เห็นหรอกพี่
นี่ครับ knock on ครับนี่
อืม มันคืออะไรพี่
คือการเคาะสองทีเพื่อให้จอเปิดแล้วก็เคาะสองทีเพื่อให้จอปิดได้
อืม อ่ะเขาให้ดับอีกทีเลยพี่
อ่า
เปิดมา
นี
อ่า
่
เออเจ๋ง
นี่
เพราะว่า LG ต้องการลดการใช้ปุ่มให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าเป็นลักษณะต้องการลดโลกร้อน
ใช่ครับ ก็คือไม่ต้องเคาะแรงนะครับ แค่แตะสองทีพอมันเกี่ยวอะไร
อันนี้คือมุกหรือเปล่าครับลดโลกร้อน
มันเกี่ยวอะไร
ใช้ปุ่มน้อยไง ลดการเสียดสีนะ
อ๋อ
อ่า
ครับ
โอเค ปุ่มทั้งหมดจะไปอยู่ข้างหลัง เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ใช่ครับ rare key ครับ
rear key นะฮะแปลว่าแปลว่าอะไร
ใช่ครับ
real key หรือ rare
แลคีฮะแล
rare key ถูกแล้ว
rare key
คี
ครับ
แปลว่าปุ่มหายาก
ปุ่มด้านหลังนี่แหละครับ
อ๋อ นึกว่ามันหายากไงวันนั้นแบบไปจับของเอ้า
ตามชื่อมาเลยฮะ rare key
รุ่นนี้ลืมปุ่ม
โอ้ยหายาก นี่มัน rare rare item
บางคนบอกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ละ
แปลกประหลาดนะฮะ
หลายคนสงสัยว่ามันจะ
อ๋อเหรอฮะ
เออ
ใช้งานยากไหมพี่แบบนี้
จริง ๆ มันไม่ได้แปลกนะคือจะบอกว่ามันควรจะเป็นมาตรฐานด้วยซ้ำครับ
ครับ โอ
ควรเป็นมาตรฐานของมือถือทุกรุ่นบนโลกใบนี้ครับ
้
มันออกมาจากปากของ
อันนี้คือเป็น LG
เฮ้ย
เกรียน LG นะครับ
ไม่ใช่บอกมันใช้ดีจริงๆฮะปุ่มอยู่ด้านหลังพอดีนิ้วชี้เลยนี่
อ่ะยอมเพราะว่ามันตรงกับสรีระคน
ใช่ครับ ตรงเป๊ะ
อ่า
ผมผมยอมจริงๆนะว่า พอเอามาใช้จริงๆเฮ้ย ปุ่มมันควรอยู่นี่ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
ใช่คุณนกแกก็ใช้แล้วนะครับ
และและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ชอบนะครับ
เออมันดีไง อ่า
เราไม่ต้องเปิดดูคู่มือเราสัมผัสได้ได้เองว่าเรา
อืม
อ๋อว่า
ต้องเลื่อนมือยังไง
เฮ้ย
อ่า
แล้วมันจะตอบสนองยังไงนะครับ
คุณ คุณนบเล่นแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ บอกผมว่า
อืม
พี่อยากได้อ่ะเอื
อ ม
๊
คือจะบอกพี่ไง
ขอ LG สิครับ
ขออันนี้เลยใช่ไหม
ขอ อยากได้ไม่ได้บอกอยากซื้อนะ อยากได้
เดี๋ยวต้องคืน LG แล้วฮะ
ฮะก็
ครับ
ปุ่มด้านหลังมีประโยชน์จริง
ใช่ครับ แล้วก็วัสดุนี่มันสวยมาก
มันจะ บอกบอกก่อนมันมีสามปุ่มนะ
อ๋อใช่ครับ
ปุ่มตรงกลางให้นึกถึงปุ่ม power
ใช่ แล้วก็ปุ่มขึ้นลง
ขึ้นลงก็คือ volume
ใช่ครับ
volume ปรับขึ้นปรับลง แต่ว่าในการใช้งานฟังก์ชันหรือแอปบางตัว
มันไม่ใช่แค่ volume
ใช่
อืม
แล้วจริง ๆ มันมันมัน make sense อะมันสมเหตุสมผลเวลาเราจะใช้แล้วเราเราคิดว่าปุ่มนี้มันน่าจะทำอย่างนั้นน่ะเฮ้ย
ใช่ครับ อืม
ใช่
มันเป็นจริง ๆ นะ
แล้วปุ่ม home ไม่ธรรมดาคือมันนุ่มนะฮะแต่ว่าเวลาเราวางเนี่ย
เออ อ๋อ
มันจะไม่กดเองนะฮะ
ครับ
ไม่มีวันกดเองเลย
อืม แล้วเป็นเป็น
และที่สำคัญ
LED
ใช่ เวลารับสายอ่ะโอ้ไฟติด
ครับ โอ้โห
โอ้โทนี่สตาร์ค
ผมอยากให้รุ่นหน้า รุ่นหน้าช่วยแบบ หลาย ๆ สีได้ไหมอะ
เฮ้ยนี่ไงทีโฟไง
โทนี่สตาร์คโทนี่สตาร์คเขาอยู่กับ HTC นะครับพี่
ทีโฟไง เออ ใช่
เขาอยู่กับ HTC นะครับพี่
HTC นะครับเป็นโทนี่สตาร์ค
เออ ก็เนี่ยปุ่มข้างหลังโอเค rear key rear key โทษที
ใช่ครับ แลคีบางคนจะบอกว่าวัสดุอาจจะเป็นพลาสติกธรรมดาแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ธรรมดา
เพราะ
เกรดมันดีมาก
ว่าพลาสติกธรรมดา
ก็มันมีเกรดไงพลาสติกมันมีทั้งแบบถูกแบบแพงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ธรรมดา กระจกเลนส์กระจกเลนส์กระจกเลนส์เป็นอะไร
มีลายด้วยมีลายเออกระจกเลนส์ เฮ้ย sapphire
sapphire ไร้รอยนิ้วมือ
คุณคุณไหมครับ
ครับ
เหมือน iPhone นะครับ
iPhone ห้าที่บอกว่าถ่ายมาแล้วม่วงๆอ่ะ
เฮ้ยขอโทษไม่ม่วงไงอันนี้
อ่าตัวนี้ไม่ แสดง iPhone มั่ว
เออ iPhone
เออ
โทษกระจก
มาก โทษกระจก
ทุเรศมาก
ผิดที่ซอฟต์แวร์
ตัวนี้นะถ่ายแล้วไม่ม่วงแน่นอนนะฮะ
โทษกระจก
ไหนใครบอก iPhone ม่วงมาเจอกันมาถ่ายเลย
ออกเขียวนะครับ เขียวอะ เขียว
มาถ่ายให้ดูเลย
เฮ้ยตอนแรกเขาบอกว่าเพราะกระจก
อืม
sapphire ไง
มาใช้เครื่องมาใช้เครื่องของผมถ่ายเลยถ้าไม่ม่วงนะให้ด่าเลย
ตอนหลัง ก็ตอนนี้เขาแก้ที่ซอฟต์แวร์แล้วมันหายไง จริงๆไปที่ซอฟต์แวร์เดี๋ยวเขาแถ
บ้านเขาอาจจะอาจจะเปลี่ยนกระจกก็ได้
อ๋อเหรอ
ก็กระจก sapphire
อ่า
ใช่
พลาสติกไม่ธรรมดายังไงไปถามพี่โจ๊กเองแล้วกัน
ก็คือเกรดมันดีฮะ
โอเค
มันมีลายๆด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เวลาเคาะ
เข้าไทยพลาสติกธรรมดาไอ้พิเศษเนี่ยแกะไม่ได้นะฮะ
สวยเลย เออโดนกระสุนแล้วกระสุนเด้ง
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
เคยฟังว่าที่เขาบอกว่า
ฮะ
เอ่อความเชื่อกันกระสุนได้
ผมเชื่อคอเป็นเดต้า
ลองเลย ผมนั่งอยู่นี่จอ
พี่โจก็เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
นั่งอยู่นี่จอก็สวยนะครับ
จอสวยเฮ้ย
อืมอ๋อ
จะบอกว่าจอ LG นี่ขึ้นชื่อ
number one number one
number one นะ
IPS
เป็น IPS
สีสันสดใสแล้วแสงเขาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จริงๆต้องบอกว่า LG เนี่ยเขาเด่นเรื่องจอไม่ว่าจะเป็นจอโทรทัศน์
มุมมองนี่คมชัดมาก
จอมือถือหรืออะไรนะฮะเขาเด่นอยู่แล้วในงานด้านนี้
ใช่ยันไปถึงจอ iPhone ด้วยครับ
อ่าเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็เป็นของ LG
อ้าวเขาใช้ LG ไงฮะ
อ๋อ
เฮ้ยบะเขาช่วงตอนนั้นที่มีปัญหาจอสีไม่เสมอเหลืองบ้างขาวบ้างก็
อ๋อก็ก็นั่นก็เหมือนกัน
ที่ที่ต้องไป burn burn ให้มันร้อนมันจะได้
นั่นคือหนึ่งใน เคส
ว่าแต่
ขาวใช่ไหม
ว่าแต่ทำไมต้องไปแวะเวียน iPhone ทุกทีเลยพี่โจ๊ก
จบแล้วยังเนี่ย
อ๋อผมผมเคารพมากครับ
โอเคโอเค
ขายขายของ LG จบแล้วยังฮะ
โอ้โห
นี่นี่เปิดโอกาสให้ขายเนี่ย
เอาการใช้งานการใช้งาน
เอาบอกเลยกันการใช้งานก็คือจอมัน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ stop
5.2 นิ้วนะฮะ
ครับ
อือหือ
ความละเอียด Full HD
เฮ้ยกลับมา 5.2 นิ้วได้ไหม
ได้
เนื่องจากมันขอบเครื่องบางมาก
อืมบางมาก
ใช่
แล้วปุ่มด้านข้าง
นะครับ
เด็ดมาก
ไม่มี
อืม
มันทำให้เครื่องมันเหลือแค่เนี้ย
เครื่องเล็ก
เปรียบเทียบฮะ
ไอ้ที่พี่นพถืออยู่เนี่ยครับ
นี่คือ
มันคือแผ่นกระดานชนวนหรือเปล่า
ใช่ Z Ultra
พูดนี้คุยก็นี่ฮะ เล็กมากเพื่อพูดถึงจอ
ใช่ครับ
5.2 นิ้ว
แล้วผมชอบตรงที่ปุ่มควบคุมด้านล่างเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่ามีแค่สามอันแล้วคือ
อ๋อ สิ่งเล็ก ๆ ที่ยิ่งใหญ่
ก็คือถ้าเกิดคุณไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
เฮ้ย จริง ๆสำหรับผมผมให้เลยนะ
เหรอ
เพราะว่า เฮ้ย มันมีปัญหานะ คนใช้ sony กับซัมซุงจะต่อยกันอยู่แล้ว
อ๋อสลับกันใช่มันสลับกัน
sony อ่ะปุ่ม back ไว้ซ้ายเอ้ยไว้ขวา
อืม ไว้ขวา
เธอผมมองงี้นะ ไว้ขวาแต่ซัมซุงไว้ซ้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ บางทีเราใช้ซัมซุงมา Sony back back เมนู
งงเลย
งง อันนี้ครับ
ปรับเปลี่ยนได้เองนะฮะ
แล้วแต่คุณ
ปรับเป็นสี่อันก็ได้เนี่ย
up to you
ปรับเป็นสี่แถวยังได้เลย
เป็นสี่แถวก็ได้สามปุ่มก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็จะปรับเป็น transparent ก็ได้ อันนี้ผมตัดปรับเป็น transparent อยู่นะฮะ
transparent คือคืออะไรใสๆ
ก็คือใสๆจะเห็นพื้นหลัง
อ่ะ
background คมชัด
นะ สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
อืม เหรอฮะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เพราะว่า LG เขาบอก learn to you บอกว่าไง
อะไรนะ
เขาบอกว่า คือ
learning from you
มันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้การใช้งานของมนุษย์นะ
อืม ครับ
ประโยคหลังน่าจะถูกมากกว่า
เหรอ
ครับ
นะครับพี่นพ learning from you เนี่ย
ก็ ก็ LG ก็บอกกับทุกแบรนด์นี้ฮะว่า learn from you learn
ใช่ครับ
learn
อ๋อพอดีเมื่อเมื่อเช้าคุณโลก็ใส่เสื้อ
from you
LG มานะฮะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
อ่าเปลี่ยนแล้ว
ว่าจะอ่านให้ที่ถูกหน่อย
ก็ ครับ ก็ประมาณนี้ก็กระจกก็ไป learning มาจาก iPhone
อุ้ยแซบแซบ
learning from you
คือตัวเนี้ยมันไม่ได้มีฟังก์ชัน ฟังก์ชันมันเรียกว่ายังไงดีอะคล้ายๆกับตัว
เออ
G Pro นะครับแต่ว่ามันดูครบถ้วนหมดเลยอะอย่างมี
ครับ
Quick Memo Q Slide และที่ตัวสำคัญคือ
ครับ
Quick Remote ฮะ
พูดอย่างนี้เขาจะรู้ไหมที่มันคืออะไรมั่งเนี่ย
ก็คือ Quick Memo ก็คือ
แปลว่าบันทึกไว
ก็คือการเขียนหน้าจอ
อ๋อกดปุ๊บเขียน
การเขียนหน้าจอ
อ๋อ
ได้เลย
ใช่ครับ เขียนได้เลยครับ
เฮ้ยมันเขียนบนจออย่างนี้นะ ไม่ใช่ไปถึงสร้างกระดาษขึ้นมาไม่ใช่นะ
และ และคุณไม่ต้องจับภาพหน้าจอก่อนนะครับคุณสามารถเขียนได้เลยแล้วค่อย
เออ
อ๋อ
จับที่หลัง
เขียนทับภาพจอเลยนะฮะ
ไม่ใช่เหมือนยี่ห้ออื่นที่ต้องจับภาพหน้าจอแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเขาไป learning มาแล้วปรับปรุงเลยครับ
ก็ปากกาเขียน อ๋อ
อ๋อเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิมันฟังดูเหมือนอีกแบบหนึ่ง
นี่ครับ เฮ้ย ในในมุมมองของผู้ใช้มันคือส่วนรวมอ่ะ
ใช่
เราจะไปแคร์ทำไมมันจะมาจากไหน
แล้วก็
มันตอบโจทย์ทุกอย่าง
เออ
อันอื่นแบรนด์อื่นจะมี
บางค่ายยังทำบ่อยๆเลย
ใช่ เดี๋ยวนี้ notify เลื่อนลงมาได้แล้วไง
อืม
เออใช่
นะแล้วก็แบบ
เอ้ยทำไมมันวกเข้าตัววะพี่
เบราว์เซอร์ก็แบบ
อืม
นะ
แล้วก็เมื่อก่อนบอ กว่า
learning from you
เฮ้ย Live Wallpaper ไม่สำคัญ
ไม่ใช่ละกลับกลับ
มันดูเซียว
อ่านอกเรื่องแล้ว
กลับอ่ะสิ
กลับกลับ
ตอนนี้ใส่มาแล้วครับ
กลับพี่
เออ
ให้เวลาอีกสามสิบวินาทีขายของฮะแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปอัลตร้าครับ
โอเคโอเคครับโอเคครับ
เขียนมันนี้
ใช่เขียนหน้าจอนะครับ
อืม
แล้วก็ Q Slide
เออ
Q Slide ก็คืออะไรก็คือ
multifunction สมบูรณ์แบบ
ใช่ก็คือสามารถเปิดหน้าจอซ้อนทับกันได้ฮะอย่างเช่นคุณ
ก็
เปิดแอป
ต้องการ
ทำงานพร้อมกันเลย
ฮะ
เปิดแอปพร้อมกันหลายอันนะ
ก็ใช่เปิดแอปพร้อมกันหลายๆอันได้เป็นหน้าจอเอ่อเป็นหน้าต่างเล็ก ๆ ซ้อนกันอยู่
ครับเหมือนสำรับไพ่อะ
สามารถลดความ ใช่ แล้วก็
ซ้อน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 
ถ้าต้องการ
ต่างต่างกับพวก multi window ยังไงครับ
อ๋อมันทำงานอยู่จริง
ก็คือ ทำงานพร้อมกันเลย แล้วก็
อืม ตัวนี้ทำงานพร้อมกันเลย
เราเล่นในตัวเราต้องการสลับไปใช้แอปที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ปรับให้ข้างหน้าเนี่ย
อืม
fade ให้จางลง
ๆ ใช้สามนิ้วอะได้ไหม
แล้วก็ไปใช้งานด้านหลังได้
ใช่ที่มันนั่นนะ
ไม่ไม่นั่นอีกอันหนึ่ง
โอ้นี่เหรอ
และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถเปิดใช้งานได้สามหน้าจอ
อืม
จริงๆมันคือสี่หน้าจอนะสี่แอปพร้อม
อืม
ๆ กันเขาเรียกอะไรนะใช้สามนิ้วเนี่ยปรับ
แล้ว เออ
ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ
เลื่อนได้อ่ะ
มันจะเปลืองแบตไหมพี่
ไปอ่าน review ดูนะครับ ผมเขียนไว้ใน
ชื่อไม่
เปลือง
นั้นแล้ว
สำคัญการใช้งานมีจริง
เปลืองแบตไหม
ไม่เปลืองนะ เพราะตัวนี้ผมต้องบอกว่า
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เรื่อง
แบตเตอรี่
แบตแม่ง
แบตเตอรี่ อันนี้ต้องยอม
เฮ้ย
โอ้
แพ้
LG G2 บ้ามากอ่ะ
ต้องขอจริง
เอางี้อะตั้งแต่ซื้อมา
เฮ้ย
ซื้อเอ้ยไม่ซื้อมาตอน
ไม่เคยเจอมือถือที่แบตอึดอย่างนี้เลย
ยืมมา
พูด
อ่ะ
เดือนกว่าฮะ
ง่ายๆ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่หมายถึงเดือนกว่าคือเอามาไง
พูดง่ายๆที่เราออกมา
ชาร์จแบตมาหลายหน
ไม่ถึงแล้ว
วันนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อวานสามเครื่องนี้สองเครื่องนี้
อืม
เฮ้ยผมยังไม่ได้ชาร์จเลย
ชาร์จสองครั้งแล้ว
ตอนนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จ
ๆ อันนี้ยอมจริง ๆยอมแพ้เขาจริงๆฮะ
เฮ้ยต้องยอม
เรื่องแบตเตอรี่เนี่ย
นี่แบตเท่ากันนะฮะ หน้าจอต่างกันนิดเดียวนะครับ
อืม
โอ้โห
Okay.
แบตกินเท่าๆอ่ะ อันนี้เหลือ 28%นี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้า
ออกมาพร้อมกันดึงออกจากปลั๊กพร้อมกันนะฮะจริงๆใช้อันนี้น้อยกว่าด้วย
ใช้งานแบบแบบพอๆกันเลยนะฮะ โอ้โห
นะครับ
อันนี้ใช้ถ่ายนั่นนี่นู่นก็เลย
ใช่
อืม
ไม่อยากเทียบครับ
ครับ
นี่ก็พยายามเหลือเกิน
ครับ พยายามสอดแทรก
พยายาม
เอามาแกว่งข้างหลังได้เลย
แล้วก็จริงๆ tilt slide ตอนเนี้ยถ้าเกิดเป็นตอน G Pro อ่ะมันจะใช้ได้แค่
ครับ
5 ฟังก์ชันนะครับแต่ตอนนี้มันปรับเป็น
ฮะ
10 ฟังก์ชันแล้วครับ สามารถใช้งานได้
อืม
อืม
แล้วก็มี Voice Match ด้วยนะครับ Voice Match ของ LG นี่ก็คล้ายๆกับอีกแบรนด์หนึ่งที่มี S Voice
learning from you
เดี๋ยวที่ผมอยู่
ต้องเป็นการคำสั่งเสียง
แต่แต่
ไม่อยากจะพูดนะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือมันซูมเสียงได้
อ่า
เออ ใช่ซูมเสียง
อ๋อ
เออเวลาถ่าย
ได้
งงงง
เวลาถ่ายวิดีโอสามารถซูมเสียงเฉพาะคนคนนั้นได้
วิดีโอ เออ
แล้วมันจะดูดเสียงคนนั้นเด่นกับ
ทำให้เสียงอื่นเบาลง
อื
พิเศษ
ใช่ใช่
ม
ขนาดอ่างงคนถ่ายงงเลย
งงเลยไม่รู้อะเด้
คนถ่ายงงเลยไหนซูมเสียงในรุ่นนั้นน่ะไม่ได้นะฮะ
รุ่นอะไรไม่บอก
แต่ตัวนี้นะฮะเวลาสมมติว่าไม่ใช่ตัวนี้สิ
อืม ใช่ครับ
ตัวนี้เราถ่ายคนนี้ใช่ไหมซูมภาพแล้วมันจะซูมเสียงคนนี้ด้วย
ใช่ แล้วก็เป็นมือถือรุ่นแรกด้วยนะครับ
ใช่
ที่มีจุดโฟกัส 9 จุดนะครับไม่เคยมีมาก่อน
อ๋อ multi focus
ใช่ครับ
รุ่นอื่นก็มีแต่ว่าไม่ไม่ถึง
สูงสุด 9 จุด
9 จุด
ใช่ครับ 9จุด
ก็ถามว่าโฟกัสคืออะไรก็คือเวลามันโฟกัสปกติมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันนี้มันจะเป็น 9 อันเลยฮะมันทำให้เราจับไหล่จับหน้าจับเอวจับอะไรคนได้
อืม
จับนม
มากขึ้น
จับเออก็
เออ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้องอกเอ้ย
อ๋อคือถือนมดูด
นี่คือ นี่คือ นี่คือนิสัยนะครับ สิ่งที่อยู่ในใจ
ไม่ใช่ถือกล่องนม
ไวตามิว
โอ้ยตามิว
เออ
กินเจ
โอ้กินเจมัน
อ๋อ
เกือบไปไม่รอด
จะส่งนม
โอเค โอเค
นึกอยู่ว่าจะยังไง
บอกเลยให้แยกกันอย่า
ฮะ
ดูดดูดดูดคิดอีกตอนหนึ่งนมคิดอีกตอนหนึ่ง
เอา
เออ
อย่ารวมกัน
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมจะพูดลืมเลย
ที่จริงฟังก์ชันกล้องเยอะนะ มี Shot and Clear ด้วยนะครับ
อืม
ก็คือลบลบภาพคนที่เดินผ่านด้านหลัง
ครับ อ๋อ learning from you
อ่าคุณคุณ ไหม มีโหมด HDR เอ้ยอันนี้ใครๆก็มี
ฮะ ครับ
แล้วก็มีโหมดพาโนรามา
เออ
ฮะ
ใครๆก็มี
ครับ
แล้วโหมด VR Panorama คืออะไรรู้ไหมฮะ
เออ
ก็เหมือนกับตอน Nexus คือถ่ายภาพพาโนรามาแบบวงกลมครับ
Learning from you
อันนี้ learning from ตัวเอง
ไม่ learning from
from ตัวเอง อ๋ออ๋อใช่ตอนนั้นก็อ่าตอนนั้นก็ LG ใช่
Nexus C อ่า แล้วก็ภาพถ่ายภาพต่อเนื่องครับ แล้วก็ช็อตสวยงามคืออ่า beauty shot ถ่ายภาพให้หน้าคนสวยอะไรเงี้ย
ก็พี่โจ๊กนะฮะ
ผม
พี่โจ๊กสายยาตอนนี้ได้แล้วนี่พี่ พี่โจ๊ก body beauty shot ถ่ายภาพตัวเองตลอด
อะไรฮะ ไม่ใช่ เฮ้ย บางทีผมไม่ได้ใช้นะ
อ๋อ
จะบอก beauty shot เนี่ยมันมันไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นนะ แบรนด์อื่นเขาจะแบบว่าปรับโครงหน้าอะไรเงี้ย
อืม
โอ้
ผมว่า beauty shot กับ LG ยังยังไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่ามันแบบทำให้หน้าเรานวลขึ้นเฉยๆ
อืม
แล้วก็ดูสว่างขึ้นเฉย
กัดฟันพูดมั้งเนี่ยพี่เรื่องข้อเสียกัดฟันพูด
จะบอกว่ามันเป็น ธรรมชาติมากกว่าหรือเปล่า
ๆจริง ๆ เออ แต่ว่ามันเป็นบางคนนะแบบดูธรรมชาติ
เออ
LG วงในมาบอกว่า
คือมันไม่ได้ปรับหน้าเรา
เขาไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงคุณไปให้เป็นใคร
อืม อ๋อ ให้เป็นคุณ
ให้เป็นคุณในหน้าที่ใสขึ้นนั่นเอง
อืมแค่นั้นนะฮะ
ช่วยแล้วนะเนี่ย
สุด
ที่สำคัญเรื่องราคาพี่
อืม
ๆ ใช่ อ๋อ ราคาเลยราคา
โหนะ
โอ้ราคานี้ต้องยอมอีกเรื่องหนึ่งฮะ
เฮ้ยแต่เรื่องโหมดกล้องคู่ก็เจ๋งนะ คือตัวนี้มันถ่ายกล้องคู่ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยครับ
อ๋อ ว่าหมดแล้ว
Dual Camera
อ่า dual camera แล้วก็
ดูออฮะดูออ
Duo
สามารถใช้ใน
Dual แปลว่าท้าประดวล ท้าประดวลกันเลยดีกว่า
แล้วก็สามารถใช้ในโหมดวิดีโอได้ด้วยนะ
ดูอ
วิดีโอก็สามารถถ่ายด้วยโหมดกล้องคู่ได้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ราคา
ราคาเหรอครับหมื่นเก้าพันเก้า
ไอ้จ้าไม่ถึง
ถูกมาก เป็นเรือธง
ถูกไหมล่ะ
สองหมื่นกับเรือธง high-end
มีของแถมด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
หูฟัง Quad Beat
ไม่
ใช่ครับ Quad Beat 2 ครับ
True
ไม่ได้ด้อยกว่าใครด้วยนะครับ
หูฟังแบบ หูฟังแบบเทพมาก
อ๋อสเปคเอ้ย สเปคแรง
Snapdragon 800
แปดร้อย
อ๋อใช่ อันนี้ลืมพูดไม่ได้เลย
ใช่แรมสองกิก
ที่สำคัญคือรองรับ 4G ไหม
ตอนนี้
รองรับ 4G ด้วย
รองรับ 4G นะฮะ
ตอนนี้มีเครื่องไหนที่ใช้
ครับ
Snapdragon 800 บ้าง
คู่นี้
SC
ก็ม
คู่นี้คู่นี้
ี
S4 ในไทยด้วยไหม
ก็มี
มมีแค่นี้ใช่
ฮะ
S4 ในไทยเป็น
ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
เป็น Octa
ไม่ใช่
ในไทยเรามีแค่สองตัวนี้
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
เอ่อ
อืม
S4 ไม่ใช่
Z1
ใช่ครับ Z1 มีสามตัวนะครับ
โอ้
มีสามตัวเท่านั้นนะฮะ
โอเค
เจ๋งไหมโอเคนะ
เจ๋ง
นี่แหละครับคือความ learning from you ของ LG
ใช่ ดังนั้นเราไปดูตัว CPU Snap 800 อีกตัวหนึ่งดีกว่า
อันนี้ ไม่ learning กับใคร
ไม่ learning
ตัวนี้ Ultra
ไม่สนใจใครทั้งสิ้น
อุลต้านะ
คือ
เราต้องเรียกว่าอุลต้าอย่าไปเรียกตามกระแสนะ
อ่า
ต้องเรียกอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนตลอด
เพราะเราเรียกอุลตร้าแมนมาแต่เด็ก คงเรียก sony อุลตร้า
เดี๋ยว ถ้าแผ่นซีดีเขียนว่าอัลตร้าแมนอ่ะจะเป็นหนังก๊อปแน่นอน
คนอื่นเขาเรียก Ultra Z นะฮะ เออหนังก๊อฟ
พี่คะ มีอัลตร้าแมนฮาโร่ไหมคะ
มันตัวอะไรอะน้อง
อัลตร้าแซ
ครับ
เออ
บางคนเรียกอัลตร้าสี่
อ่า
ตัวนี้ยังคงเป็นเรือธง sony นะ
ผิดนะครับ Ultra Z
สี่
ขอสวัสดี
อ่า
คือตัวนี้ยังเป็นเรือธงในด้านราคาของ sony
คือตอนแรกผมเคยจับไอ้ตัว Samsung Galaxy
ครับ เมกา
Mega 6.3 ว่าใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
เจอพี่คนนี้เข้าไป
อันนี้ 6.4 เหยียบมานิ้วแต่เครื่องใหญ่
ใหญ่มาก
เครื่องใหญ่กว่า 6.3 เยอะเลยครับ
ใหญ่เขื่องมาก
อันนี้นี่ใน Google Play ถึงขั้น categorize มันไว้ว่าเป็น tablet ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าจริง ๆ ตัวนี้ถ้าเราจะมองไม่ใช่ smartphone นะ เราต้องมองมันเป็น tablet ขนาดเล็ก
อืม
เพราะอยู่อง UI มันก็เป็น tablet พี่
คือผมยังชอบนะ เรื่อง UI ของ Sony ทำได้สวยมาก
อ๋อมัน interface แอปนู่น
interface สวยมากๆใช่ครับ
หรูหรามากสิ่งที่โดดเด่นนะพี่ คือจอใหญ่นะฮะแต่ตัวหนังสือจี๊ด
อืม เฮ้ย อันนี้ต้องบอก Sony นะฮะ คือทำไมคุณไม่ปรับตัวหนังสือให้ใหญ่กว่านี้
โลกร้อน
มันใหญ่ตามจอเนาะ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ลดตัวขนาดตัว
นี่
ไม่ใช่ละ
หนังสือ
ผมสายตาไม่ดี
ไม่ใช่ละ
อืม
ผมไปใช้ K เก้าร้อยโอ้โหแจ่มตัวหนังสือมันใหญ่ตาม
อืม คือบางคนบอกอยากได้จอใหญ่ๆเพื่อความเต็มตา
ใช่ครับ
K900 นี่รุ่นของ
Lenovo
Lenovo นะครับผม
Lenovo ครับ
นี่เขาแทรกแบรนด์อื่นตลอดรับใครมาหรือเปล่าฮะ
body โลหะด้วย
เปล่า
ท่านสปอนเซอร์ที่รัก
ผมชอบส่วนตัว ผมชอบส่วนตัว
คือต้องบอกก่อนทักก่อนเลย
โอ้ชอบมากเลยให้คะแนน B
ถ้าเกิดมองหาจอใหญ่ๆ เพื่อคุณเป็นสายตาไม่ดีอยากได้อะไรใหญ่มาผิดทางนะครับเลี้ยวไปทางอื่นนะฮะ
ครับ อืม
ตัวนี้ใหญ่เพื่อความกว้างในการแสดงผล
ใช่ครับ
ดูวิดีโออะไรแบบนี้
อย่างเช่น
โอ้โหเต็มตามาก
เอ้ยไอ้นั้นมันมัน มันมันใหญ่ด้วยจอ แต่อย่างเช่นเราเข้าเว็บ
อ๋อใช่
อืม
บางคนเนี่ยฟอนต์ใหญ่ไงจอใหญ่ฟอนต์ใหญ่
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ฟอนต์เล็กแต่แสดงหนังสือได้เยอะขึ้น
อืม ใช่ครับ
นี่คือของมันเป็น
ใครชอบอ่านหนังสือออนไลน์ ใครชอบอ่านพวกอย่างพวกอะไรนะ Google
ดอก
Google อะไรนะพี่ Google เขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้ไอ้หนังสือของ
Reader
Google Google Reader ไหม
เออ ของ Google Play
เออใน Google Play อ่ะพี่ยังใช้
อ๋อเปิดแล้ว
ใช่ครับ
เปิดแล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสมมากกับการเอามาอ่านหนังสือ
เฮ้ยแต่มันไม่มีหนังสือไทยเลยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ
ไม่เป็นไรผมอ่านออก
จริงอ่ะ
จริงฮะ อ่านออกหมดแปลไม่ได้
ค่อยๆอ่านนะเหมือนนักเรียน
เอ่อ ก็นี่ก็คือเป็นมันนะฮะ เรื่องกล้องห่วยมาก
มันก็ห่วยมากใช่
ไอ้ฝากโซนี่ด้วยนะ คือผมติเพื่อติเพื่อตินะฮะ
คือกล้องมันเป็นระดมแบบ tablet จริง ๆ นะฮะคือมันแบบ
หลายคน หลายคนบอกว่ามันเป็นมันเป็นซอฟต์คอซอฟต์แวร์
แย่น้อยเยอะ ไม่คม เฮ้ยผมไม่ใช่ซอฟต์แวร์หรอกแก้เหอะ
คือจะด้วยอะไรก็เหอะ จะด้วยอะไรก็เหอะแก้หน่อยนะฮะ
ต่อให้เป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ที่คุณไม่แก้มันก็คือไม่ดี
คุณนะ ครับหน่อยกระจาย
ใช่
ใช่
มาก
คืออย่า
ครับ
อย่าคือจริง ๆ ตัวนี้มันเกือบจะสุดแล้วอะครับอย่าอย่าอย่าพยายามมาให้อะไรมันมาดึงมันจากความสุด
ใช่ ความแรงเหลือเฟือ Snapdragon 800
เพราะหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ตัวเรือธงเรือธงคือ Z1 แต่ราคามันแพงกว่า Z1
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
ใหญ่
ใหญ่กว่าประมาณนี้ Z1 กล้องดีกว่า
ใช่ฮะยี่สิบล้าน
อย่างน้อยดีกว่าตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยข้อดีมันคือความบางการดีไซน์
อืม
สวยจริง
สวย
แล้ว
อันนี้
จริง
ผมติ
ยอมรับสวยมากๆสวยมากๆเลยครับ
ผมติเรื่องเอ้ยจริงๆมันสวยนะ สีขาวนี่สวยมาก
สวยแบบสวยๆเลย
แต่ติเรื่องจอฮะ จอผมนึกว่ายังไม่ค่อยสวยเท่ากับจอ IPS
แม่ผมอะเห็นปุ๊บเขาว้าวเลยนะ
เหรอ
ลบแม่ไม่เคยเห็นเขียงสวยขนาดนี้มาก่อน
ไหนขอมายืมหันผักหน่อย
มันดูดีมากเลยอะหน้าหลังกระจกนะฮะ
ไม่เอาจริง ๆ ตัวเครื่องเขาสวยจริงๆฮะอันนี้
สวยครับสวย
ผมผมชมนะสีขาวสวยกว่าสีดำอีก
ต้องยอมรับมาก
แล้วก็มี docking เป็น magnetic
สวยมาก อืม
อ๋อ
นะฮะใส่แล้วมันก็เป็นโหมดของ
ใช่ครับไลติก
tablet เต็มตัว
ใช่ครับ
เคยเห็นคุณนพพยายามที่จะเอาไปซินนะครับผมกับตัว
เสียบลำโพง จีนหลอกนะ ผมสั่งซื้อจาก eBay มันเขียนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเสียบแล้วต่อกับ USB ฟัดชาร์จแบตได้โอนถ่ายข้อมูลได้
เออ
สั่งมา eBay ต่อปุ๊บ
ไม่ได้นะครับ
ไหนอะอ่ายถ่ายข้อมูล จะไปเถียงกับมันก็อังกฤษก็ไม่ได้จีนก็ไม่เป็น
เนี่ยแหละครับ ไม่ยอมซื้อแบบมียี่ห้อหน่อยหนึ่ง
คือคุณนพลองมาหมดแล้วนะฮะแม้แต่ว่าจะเอาไปใช้กับคีย์บอร์ดของ
ครับ
P3 ก็เอาไปลองมาแล้ว
ก็ไม่ได้ได้เหรอ
ทำได้ได้
ไม่ได้เนี่ย
ได้ได้ได้ด้วย
คีย์บอร์ดบลูทูธได้อยู่แล้ว Android เมาส์นี่ผมตั้งอย่างนี้เลยนะ
อ๋ อ
ซื้อขาตั้งมาต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์เอ้ยมันเป็นคอมพิวเตอร์ PC เครื่องย่อมๆได้เลยนะ
อื ม
ด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับแต่เสียงต้องปรับปรุงอีกอย่างเบามาก
ครับ มีข้อดีนะครับ เสียงเบามาก
นะฮะนี่ผมซื้ออุปกรณ์เสริมตัวนี้มาแหม
อืม
เสียงตัว
นี่
อันนี้มี
นี้ดังกว่า
review แล้วด้วยอุปกรณ์เสริมมี
ไม่ไม่ใช่แค่ตินะครับขนาด
review แล้วด้วย
ครับ
บอกไม่ชอบไม่ชอบ ซื้อเพียบเลยครับเนี่ย
ซื้อครับ
เขาเรียกกำจัดจุดอ่อนนะฮะ
กำจัดจุดอ่อน
รักจริง
เสียงเบาใช่ไหม
อ่า
เราซื้อตัวเสริมฮะเห็นอย่างเงี้ยลำโพงดังอ่ะนี่
ขยายมันซะเลย
เพราะจบตรงนี้เนี่ยไม่รู้จะขายยังไงแล้วเสียดาย
ครับ ก็ตัวนี้เขาเรียกสเตอริโอบลูทูธ handset ชอบนะชอบ
เฮ้ยแต่ตัวนี้ผมผมชอบนะ เออมันเจ๋งดีอะตัวเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่
มันใช้กับยี่ห้ออื่นได้ไหม
ได้ฮะได้
ได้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 หมด
อืม
วิธีใช้คือเป็น NFC
อืม
ประกบปุ๊บ เพลงสายเรียกเข้า
อืม
โทรเข้าโทรออก การแจ้งเตือน Facebook Twitter อีเมล
มีข้อมีข้อติไหมเรื่องภาษาไทย
ภาษาไทยไม่รองรับ แต่พระเจ้า
อืม
รายชื่อภาษาไทยดันแสดงซะงั้น
อ้าว
แต่อีเมลภาษาไทยไม่แสดง balance อยู่ไหน
ผมคิดว่า
มันมันชื่อว่าอะไรนะ
ต้องให้ sony ไทยพยายามขยันหน่อย
SBH อุปกรณ์ SBH ออกมาจากคำว่า Smart Bluetooth Hand H Handset
ใช่ ต้องขยันหน่อย
ไม่ไม่พี่
ตัวนี้รุ่น 52
ของโซนะนี่โดยเฉพาะ
พี่โจ๊กจะพูดแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือเขาขยันเต็มที่แล้วแต่ทรัพยากรบุคคลอาจจะ
อืม
อื
อาจจะแบบอาจจะอืม
ม
ยังไม่ทัน
คือคือคือมันมีมันมันต้องมีปัจจัยอย่างอื่นแต่เอคิดว่าเออบุคคลในองค์กรทุกคนขยันหมดอยู่แล้วแหละครับผมใช่แต่ว่าแต่ว่ามันจะเหลือเออข้อติหน่อยๆที่เราอยากจะติเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นมากกว่า
อืม ครับ ก็
เพราะว่า sony จริง ๆ ตัวนี้เนี่ยมันมันครบแล้วอะครับมันเกือบแล้วอะ
จะบอกจริงๆพวกเราก็เคยเป็นแฟน sony กันมาก่อนนะ
ไม่ไม่
มันเกือบมาก
จะต้องบอกก่อนคุณผู้ชมผมว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อ sony นะ
ใช่ครับใส่เสื้อ AppDisqus นะครับ
คนถ่าย ใส่เสื้อแอฟริกันนะ
คือมันมันเกือบ
แฝงมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แก้ตัวให้ sony ด้วยดูดิ
มันเกือบมันเกือบแล้วจริงๆไหม
เมื่อกี้โดนแฝงหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่หมดแล้วบอก sony อย่าลืมมาซื้อสปอนเซอร์นะครับอย่าซื้อ
ครั้งหนึ่งอ่ะ ครั้งหนึ่งเคยรัก sony มาก
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังรักอยู่นะเพราะว่าจริง
เยอะ
ๆอืม
เยอะแอบแฝงอยู่เยอะ
นี่ผมเคยซื้อ
วันก่อนฮะพี่วันก่อนเดินไปหลังบ้าน
S เจ็ดร้อย ฮะ
เจอสาวก sony มันแฝงอยู่ทุกที่
อยู่หลังบ้านด้วย
เออ เครื่องนี้ซื้อก็เพราะสาวกคนนั้นเลยพี่
โอ้คนนั้นนี่เอง
คนนั้นนี่เองนะฮะ
แล้วพอใช้ปุ๊บบอกไม่เอาแล้ว
sony รุ่นนี้ไม่ผ่านนะ รุ่นนี้ไม่ผ่านนะ บอกเลยนะเพราะว่าดีหมดนะครับ
ครับ
เสียงกับกล้อง
ดีหมด คือผมเห็นครั้ง
ไม่
ขาดสองอย่างเท่านั้นเองเผอิญว่า
แรก เฮ้ยตอนแรกผมเกือบจะซื้อเหมือนกันนะ เพราะมันสวยมาก
เผอิญมันมันเป็นแบบนี้มันเป็นตรงที่ว่าสองอย่างที่สำคัญต่อการใช้งานจริงด้วย
ใช่
นะฮะทั้งเรื่องของเสียงแล้วก็กล้อง
ใช่
แต่ผมก็ยังใช้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้กล้องแล้วผมก็มีตัวนี้กำจัดจุดอ่อนเรื่องเสียง
ส่วน อืม
แล้วผมยังอยากให้เปลี่ยนจอมากเลยนะ
ได้แล้ว
ถึงแม้จะปรับไปเป็นจอใหม่แล้ว
เฮ้ย จอจอมุมมองดีขึ้นสีสดขึ้นอ๋อแสง
มุมมองดีขึ้นแต่มันยังไม่เท่า
แสง
คือถ้าเทียบกับจอ IPS แล้วยังถือว่าเป็นรอง
แสงยังดอก
ถ้าเทียบกับ
อ่ะ
IPS หรือ Super AMOLED
พี่โจ๊ก เปิด LG แสงสุดเทียบให้พี่ให้ให้พี่น้องเขาดูดีกว่านี่นี่คือตอนสภาวะสู้แสงนี่คือแสงเต็มนะครับ
ได้เลยครับ
เห็นหน้าจอไหม
ชัดเจนฮะ
ต่างไหม
เห็นไหม
ต่างมากครับ
เห็นไหมครับชัดนะครับ
นี่คือความด้อยที่ยังเหลืออยู่ของจอไตลูมินอส
คืออย่าอย่าเปลี่ยนชื่อเท่ๆเลยครับ เปลี่ยนชนิดจอ
เฮ้ย
โอ้ชื่อเท่มากนะ
เลยดีกว่า
เปลี่ยนแล้ว
จริงเหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ
สีก็สวยมุมมองกว้างขึ้น
แต่แต่แต่จริงๆนะแต่ถ้าเทียบกับตัว Z ตัวเก่านะไอตัวเนี้ยถือว่าชนะขาดลอยเลย
ดีขึ้นเยอะ
จอ
แต่
อืม
สวยขึ้นมาก
ให้ให้ผมเทียบด้วยได้ไหมครับ
แต่มันยังสู้
ไหนไหนไหน
ให้ผม
นี่
แบ
เทียบได้ไหม
นี่ก็พยายามเหลือเกิน
อ่ะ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 ให้นิดนึงให้นิด
ไม่ได้
พยายามมาก
นึงอ่ะอ่ะอ่ะอันไหนชัดกว่า
เอาเอาตัวกลางด้วยฮะ คือแค่เห็นแค่นี้ให้เพื่อนๆตัดสินกันด้วยสายตาตัวเองดีกว่าฮะผมอ๋อเดี๋ยวดับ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 เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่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 ผมติดจอโถ่เอ้ย
อ่าโอเค เห็นแค่นี้ให้เพื่อนๆตัดสินกันด้วย
เอาแล้วใครชัดกว่า
ตัดสินกันเอง
ตัวเองใน
กันแล้วเนี่ย
นะครับ
เรื่องของนี้ไปดูเองดีกว่าไม่เอาไม่กล้าพูด
โอ้แต่ผมผมปรับอุณหภูมิหน้าจอเป็นอุ่นๆด้วยนะครับ
อืม
อุ่น
แก้ตัวแก้ตัว
อืม
โอ้โหนี่ผม
ๆวอร์ม
แทรกตลอดเมื่อกี้ก็เลยนะโง่นี่ก็
เออ แก้ตัวแก้ตัวหน่อย
นี่ก็
แต่ว่า
นี่เราโดนซื้อหมดแล้วใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าหลักๆ แล้วนะฮะอย่าง
อยากจะบอก LG อย่าลืมนะครับ มาเป็นสปอนเซอร์เราสักทีครับ
เอ๊ะ
ขายตลอด
ขอกันแบบนี้เลยเหรอครับ จริง ๆ หลัก ๆ แล้วอะอยากจะบอกว่าตัว
ทวงครับทวง
Sony เองเนี่ย
ครับ
เราไม่ค่อยผิดหวังในเรื่องของการดีไซน์อยู่แล้ว อันนี้ต้องยอมรับสุดยอดมากจริงๆ
เฮ้ย โดยเฉพาะ UI และ Interface นะ ผมว่า Sony นี่
ใช่ครับ
แอปเล่นเพลงเล่นหนัง
สุดยอด
สวยมาก
ใช่
เฮ้ย สวยมาก
ใช่
ผมผมชอบสุด ๆ เลยอะ
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอร้องเลยคือถ้าเป็นไปได้นะให้ Sony ใส่ใจกับรายละเอียดเล็ก ๆ ในบางส่วนของของเครื่องมากกว่านี้หน่อยคือจริง
ใช่ครับ
ๆ ตอนนี้มันเป็นมันเกือบจะเป็นมือถือที่ perfect แล้ว แต่ฟังก์ชันสำคัญที่มือถือ
ใช่ใช่
smartphone ปัจจุบันควรจะมีเขากลับทำได้ด้อยไปหน่อยหนึ่ง
ครับ Z1 ดีขึ้นเรื่องกล้องมาก
อ่า
ใช่
แต่ว่าเรื่อง
ใช่
แล้วก็
จอสู้แสง
ยังมีปัญหา
แล้วก็ฟังก์ชันเฉพาะตัวอาจจะดูน้อยไปในยุค
ผมว่าเขาเขาอยู่ในยุคที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองป่ะ
ครับ
อืม
จะกลับมาพัฒนาเทคโนโลยีของตัว
สัก
เป็นแบรนด์ที่อยู่ในสถานะที่ดีนะ
เองอยู่
แฟนๆ รอคอยและครับ
ใช่อีกไม่นาน เพราะว่ามีแฟนคลับหนาแน่นอยู่แล้วนะฮะ อีกไม่นาน
เชื่อไหมเรามาว่า sony อย่างนี้ผมอาจจะโดนแฟนคลับด่าก็ได้แต่ขอบอกนะฮะว่าเราติเพื่อก่อนะครับ
แก้ตัวแล้วเนี่ย
ผมกลัวโดนด่า
ไม่
ไม่แต่ว่าใจจริงใจจริงใจจริงคงต้องบอกแบบนี้
หลังกล้องอ่ะผมฟ้องเลยผมอะโดนพี่โจ๊กตอกย้ำทุกวันเลย
กลัวกลัว
แบบโหไม่มีชิ้นดีแบบ นี่แหละฮะเกียน LG
จริงๆ ผมอยากจะเอาโน้ตสามมาประชันด้วยนะฮะ แต่เขาเอาคืนไปแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ได้
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ก็เราก็เอามาสองตัวนี้
ส่วนตัวนี้ก็ไม่รู้จะเอาคืนเมื่อไหร่
อ่า
ราคาราคาราคาของตัว Ultra ค่ะเนี่ยครับ
ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
สองหมื่นหนึ่งพันเก้า
ใช่ครับนี่
ยังตีเป็นราคา
ร้อยบาท
หมื่นเก้าพันเก้า
เปิดป
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
สองตัวนี้ถามว่าเรามาเทียบเปล่านะ เรามาแนะนำแยกให้ฟังเพราะว่าจริงๆ
ไม่ไม่แนะนำเพราะว่ามัน
ครับ
มันแตกต่างกันเยอะ
มันเทียบไม่ได้ อันนี้มัน tablet ส่วนนี้เป็นมือถือครับ
จริง ๆ มีอย่างเดียวนะที่เขาใกล้เคียงกันมากที่สุดก็คือเรื่องของ
ราคา
CPU
อ๋อ มันเป็น snap ใช่ที่
ใช่
ใช่ทั้ง
เราหยิบ
มันเป็น
คู่
มาคือมันเป็น
มันเป็นมันเป็น
เท่ากันเลย
แปด
เทคโนโลยีที่เท่า
สแนปก็แปดร้อย
แล้วตัวนี้ดันไม่รอง
กันเลยส่วนอย่างอื่น
แรมสองกิก
4G
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ฮะไม่หรอก
จริง ๆ มือถือในบ้านเราที่รองรับ LTE มีไม่เยอะนะพี่
ใช่ครับ
ใช่
4G LTE เนี่ยเหมือนกับว่าก็ยังมีการเรียกเลือกกัน
แต่ก็อย่างนั้นอะผมมาก็ไม่ได้ใช้
อืม
ผมก็ไม่ได้ใช้
คือลำพัง 3G แบตยังหมดแบบกระหายเลือดเหลือ
เพราะว่าบ้านผมไม่มี
โอ้เรื่องแบตอัน
เกิน
อันนี้รองรับนะครับ
นี้ก็แตกต่างมากเลยอ่ะ
ไม่หรอกเพราะตอนนี้
LTE
4G ในไทยมันใช้ได้แค่อะไร สยาม แล้วก็ไบเทคบางนา
ไข่แดงไข่แดงแถวไข่แดง
อืม
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เออ พูดถึงเรื่องแบต Ultra Z จริง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ๆ แบตเท่ากันเลยกับ LG เกือบ
ใช่ครับ
จอใหญ่ไง
เท่ากันหรือเกือบเท่ากันเลยเนาะสามพันเท่าไหร่นะพี่
สามพัน
สามพันเท่ากันนะสามพันมิลลิแอมเท่ากัน
ประมาณนั้นเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้จอใหญ่มาก
แต่ว่าเขาเขาเขาเสียเปรียบตรงความที่เป็นจอใหญ่กว่า ดังนั้นแบตเตอรี่เลยอาจจะต่างกับ LG หน่อย
ไม่หรอกผมมองว่า LG ตัวนี้มันแบตอึดเวอร์ๆด้วยล่ะ
แต่
ใช้ทรัพยากร
คือไม่เคยเจอจริง ๆ พี่ Android ตัวไหนที่แบต
แบตอึดเวอร์ๆเลยอ่ะ
แบตมันสามพันไม่ใช่น้อยสักหน่อย
เท่าขนาดนี้
แต่ไปเทียบกับตัวสามพันอื่นนี่มันแบตอึดกว่านะ
โอเค ก็เนี่ยแหละ
อ่า
ประมาณนี้ฮะ ครับผมแล้วก็จะมีอะไรฝากไว้สำหรับ
ใช่ครับ
1020ไหมฮะ เห็นถือนานแล้ว
อ๋ออันนี้
มันคือมือถือที่มีกล้องดีที่สุดในโลกครับ
รองรับ LTE ด้วย
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
จะบอกตรงนี้กะเกทับ
ไม่ไม่ใช่สองอย่างนะฮะกล้องดีที่สุดในโลกและรองรับ
มันข่มเว้ย
4G ครับแม
อืมมันข่ม่เว้ย
ส่วนราคานะครับ
อืม
แพงที่สุดครับ
สองหมื่นสี่พัน
เฮ้ย เพราะอะไร
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เพราะมันคือ high-end
ใช่ มันคือมือถือกล้องดีที่สุดในโลก
อ่า
บอกเลยว่าคุณน่ะ ต้องเป็นคนที่เราเลือกแล้วเท่านั้น
คุณอยากเป็นคนที่ที่สุดในโลก
ถึงได้ใช้
ถึงได้ใช้
ไหมฮะ ใช่ครับ คือคุณจะเป็นคนที่ที่สุดในโลก
นะฮะ
เอ้ย
ใช่ครับ เราอันดับหนึ่งเสมอ
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผม
ก็ที่สามก็ขอลาไปก่อนเลย
ก็ ไม่ใช่ที่สาม
อย่าพูดอย่างนั้น
ยังเป็นที่หนึ่งในใจหลาย ๆ คนนะ
หมายถึงผม
sony ครับ เรารออยู่นะครับ
อืม
Z1 ส่งมาให้ review หน่อยครับ จะส่งมาไหมเนี่ย
ไม่เอ่อก่อนอย่าอย่าเพิ่งพูดถึง Z1 เลยพี่จริง ๆถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นนะตอนนี้กับ
ครับ
Ultra เป็นที่ซอฟต์แวร์จริง ๆ ฝาก Sony อัปเดตซอฟต์แวร์หน่อย
ที่อัพมาผลละ
ใช่ครับ
UI สวยขึ้นอีก
อ่าฝากฝากฝากแก้ไขในตรงส่วนนี้ให้ได้
เฮ้ยแต่ผมชอบจริงๆนะ interface สุดยอดมาก sony
ถ้าแก้ไขตรงในส่วนนี้ได้นะครับ Ultra จะเป็นตัวที่น่าเล่นมากพี่
ใช่ครับเฮ้ยมันสวยด้วยวัสดุดีมากเป็นกระจกทั้งตัว
Ultra Z เป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นมากใช่ครับ
ถามว่านี่บางคนคิดว่าหน้าหลังมันกระจกไม่ทนนะ
ทนนะ
จริง ๆ ไม่ทนนะ
drop test เลยดีกว่า
ถ้าตกก็แตก
อืม
ก็
ไม่มันเป็นเรื่องปกติป่ะพี่มันเป็นเรื่องปกติของ
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินพี่โจบอกแต่ทนนะพี่โจบอก
แต่ทน โอ้ยผมนึกจะพูดอย่างนี้ไง
เอา
ไม่ไม่มันมันมันเป็นเรื่อง
ไม่แต่ไม่
เอออุตส่าห์
มันเป็นเรื่องปกติของของ
อุตส่าห์แอบอวยยังไม่ยอมรับ
จะบอกว่า
ของ body
คำอวยอีก
จะบอกว่าโจเป็นโฟไฟฟิล์มหน้าหลัง
ที่บิวออกมาแบบนี้ไง
ฟิล์ม
นะฮะฟิล์มโฟกัสมีออกมาขายนะฮะ
โอ้โห
จะบอกว่า
เข้าจนได้
แต่จากใจฮะ เห็นหนูหนูนาแล้วนะใจผมแม่งเป็นโฟกัสไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ไงหนูนา
ตัว อื
นี
ม่ นะฮะ ก็ไม่
ไม่ใช่
โอ๊ย
ไม่ใช่
มั่วมากเลยอะ
มั่วมาก
ฟิล์มมีฟิล์มหน้าหลัง
ละ
ไม่ใช่
ตรงรุ่นมีฟิล์มหน้าหลังตรงรุ่น
เออ
ใช่แล้วก็มีเคสด้วย
ตรงติดกล้องติด
เคสตรงรุ่นก็มาแล้ว
ใช่ครับแล้วก็มีฟิล์ม
เฮ้ยมีอยู่แล้วนะ
อ่ามันมีอยู่แล้วเหรอครับ
เรียกว่าอะไร AS เฮ้ย A นี่ย่อจากอะไรนะ anti shock ป่ะ
anti-shock
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
anti shock
โฟกัส anti shock นะครับ
คือไม่ช็อคไม่แตกจอ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ต่อแปะเป็นฟิล์มกันกระแทกเดี๋ยวเรา review ให้ดู
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะเรา
กระแทกได้แต่อย่าแรงมากไม่ใช่แล้ว
เราวางนี่นะ ตอกสุดแรงนะ ฟิล์มไม่เป็นไรเลยนะ
โอ้เครื่องพังนะ
แต่จอ
ไอ้เครื่องเนี่ยไปหมดแล้ว
ไม่ใช่บ้าแล้ว ก็เอาเป็นว่าการใช้งานจริงคงไม่มีใครเอาค้อนไปตอกจริงอืมก็ anti-shock ในระดับที่ทำได้ดีมากๆในความสามารถของมัน
ใช่ครับ
โอเคก็
นะครับผมก็คลิปนี้ลากันไปก่อนดีกว่าพี่เฮ้ย
ได้
คลิปนี้เรียกสปอนเซอร์หรือไล่สปอนเซอร์กันฮะ
เฮ้ยพี่เอามัน
โอเคอาลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ten thousand years, and you're not extinct. I push you out, now with my instinct. This is the same, just to judge me for my dress. But I do this.